เปิดตัว realme GT8 Pro การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจของโลกสมาร์ทโฟน การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจ แบรนด์ realme ที่ได้รับความนิยมมากๆกำลังพร้อมที่จะเปิดตัวรุ่นใหม่ ที่น่าตื่นตาตื่นใจคือ realme GT8 Pro ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจในวงการสมาร์ทโฟน การเผยแพร่ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดตัวของมือถือนี้ได้เกิดขึ้นไม่นานนักทำให้เราได้มีโอกาสเห็นถึงความเป็นมาของเครื่องใหม่ๆ และนั่นก็คือ realme GT8 Pro ที่จะเปิดตัวในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ จุดเด่นและคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ realme GT8 Pro จะมาพร้อมกับคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ realme GT8 Pro เป็นเครื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ ขุมพลังและแบตเตอรี่ระดับไททัน realme GT8 Pro จะเป็นหนึ่งในรุ่นแรกของโลกที่ใช้ชิปเซ็ตตัวท็อปที่สุดของ Qualcomm คือ Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งผลิตบนสถาปัตยกรรม 3nm ทำให้มีประสิทธิภาพสูงมากๆ และมีความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน พร้อมกับแรม LPDDR5X และ UFS 4.1 ทำให้การใช้งานของมือถือนี้ มีประสิทธิภาพ และความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้พูดถึงความเร็วก็ต้องพูดถึงแบตเตอรี่ด้วยที่ realme GT8 Pro มีแบตเตอรี่ Titan แบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง 7,000 mAh นี่คือแบตเตอรี่ที่ให้ความจุไม่เกรงใคร และรองรับระบบชาร์จไว 120 W Ultra Charge ที่คลายความเหน็ดเหนื่อยให้คุณได้ทั้งวันแค่ชาร์จไฟเพียง 15 นาทีเท่านั้น และยังรองรับการชาร์จไร้สาย 50W ด้วยทำให้คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่หมดแรงอีกต่อไป หน้าจอที่สว่างที่สุดในประวัติศาสตร์ ในด้านการแสดงผลมีหน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด 6.79 นิ้วที่มีความละเอียดสูงถึง 2K QHD และ Refresh Rate 144 Hz ทำให้การใช้งานของคุณมีความเร็วและความชัดเจนอย่างยิ่งจุดที่น่าทึ่งที่สุดคือความสว่างสูงสุด Peak Brightness ที่สูงถึง 7,000 nits ทำให้เป็นหน้าจอที่สว่างที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนที่จะทำให้คุณสามารถใช้งานในแสงแดด และสภาพแวดล้อมที่มีแสงสูงได้อย่างง่ายดายและไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เห็นหน้าจอ นวัตกรรมกล้องที่น่าตื่นตาตื่นใจ และกล้อง Periscope 200 MP ระบบกล้องของ realme GT8 Pro ก็เป็นจุดขายที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกประการหนึ่ง ที่มีการจับมือกับแบรนด์กล้องระดับตำนาน Ricoh เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ดีที่สุด มีกล้องหลัง 3 ตัวที่มีคุณสมบัติและเซ็นเซอร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดังนี้ กล้องหลัก 50 MP ใช้เซ็นเซอร์ Sony YT 808 ขนาดเศษ1ส่วน1 4 นิ้ว พร้อม OIS ทำให้ภาพของคุณมีความชัดเจนและความละเอียดสูงสุด กล้อง Ultrawide 50 MP ยังไม่ยืนยันเซ็นเซอร์แต่ก็คือกล้องที่มีความกว้าง และสามารถถ่ายภาพที่มีภาพวิวที่กว้างขึ้นได้ กล้อง Periscope Telephoto 200 MP ใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL HP5 ที่มีความสามารถในการซูมทาง Optical Zoom 3x และซูมที่ไม่สูญเสียคุณภาพ Lossless Zoom 12x ทำให้คุณสามารถถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูง และซูมใกล้ๆได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมดีไซน์ Switchable Camera Bump หรือเกาะกล้องที่ถอดเปลี่ยนได้ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ของวงการทำให้คุณสามารถปรับแต่งดีไซน์โมดูลกล้องได้ตามที่คุณต้องการ ฟีเจอร์เด่นอื่นๆ realme GT8 Pro ยังมีฟีเจอร์เด่นอื่นๆ ที่น่าสนใจด้วย ดังนี้ ระบบปฏิบัติการ Android 16 ครอบทับด้วย realme UI 7.0 การป้องกัน มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP69 ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม ระบบสแกนนิ้วแบบ 3D Ultrasonic ใต้หน้าจอทำให้การเข้าถึงข้อมูลของคุณมีความปลอดภัยมากขึ้น รุ่นพิเศษ นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่เปิดตัวในจีนคือ realme GT8 Pro Aston Martin F1 Limited Edition ที่มีดีไซน์ และคุณสมบัติที่เฉพาะเจาะจง การเปิดตัวและตำแหน่งในวงการ realme GT8 Pro จะเปิดตัวในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ และคาดว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในวงการสมาร์ทโฟน ทำให้เป็นเครื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเป็นตำแหน่งสมาร์ทโฟนเรือธงที่ดีที่สุดในปี 2025 อย่างแน่นอน เพื่อนๆวางแผนไว้ว่าจะเป็นเจ้าของ realme GT8 Pro หรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับเครื่องใหม่ๆนี้ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงในวงการสมาร์ทโฟน และ realme GT8 Pro ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับเครื่องใหม่ๆนี้ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงในวงการสมาร์ทโฟน และ realme GT8 Pro ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน